แล้วเธอก็เดินจากไป
ลองไหม อ่ะ
ฮะเอาใหม่ดิพี่เอาใหม่ดิอ้ามอ้าม
ต่อต่อ
แล้วเธอ ก็เดินจากไป
ไป
เฮ้ยขึ้นอีก
แล้ว เพียงแค่ฝุ่นพอ คนที่มานั่งฟังแล้วแบบแอบหวั่นไหวบ้างปะ โอ้โหเงียบอย่างนี้ชัวร์
อยากตอบนะ แต่หยุดแกว่งกันก่อนได้ปะ
ล่าสุดไปดูปลาโลมาสีดำไปดูปลาโลมาสีดำมา
เออนี่ไง
เลยเห็นตูดปลาโลมาไหม
ก็มีขนหลอมแหลมแล้วก็
ปลาโลมา
อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย
เฮ้ยมันจะเกินปุยมุ้ยพี่เป็นคนแต่งเหรอคะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วนี่น่ารักเกินปุยมุ้ย
ไม่ใช่
คอนเทนต์หน่อยดิ
อ๋อขอโทษ
เอาไปตัดไฮไลท์
โอเค
เอาใหม่น่ารักเกินปุยมุ้ย
คอนเทนต์นะคอนเทนต์ป่ะ อันนี้ทำอะไรพยายามล้างนางร้ายเหรอ
คือแบบว่าส่วนใหญ่จะ
ฉันเกลียดแก หนัง
ไม่มีสิทธิ์ มาเก็บผม
ไม่มันต้องอย่างนี้ทำไมพี่เป็นอย่างนี้อ่ะ คอยดูว่าฉันจะแก้แค้นตรงนี้
คุยกับใครเนี่ยคุยกับใคร
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่พี่ร้องอยู่แล้วอยู่ดีอ่ะมีคนลุกหมดเลยทั้งร้าน
อืม
เขาลุกมาเต้นเหรอคะ
ไม่ใช่เช็คบิล ยังไม่มีคนควงแขน วันนี้ฟีลแฟนได้ปะ
เ